แม่ดูหน่อยสิน้องสุดสวยคาบตัวอะไรมา โอ้ดูสิดูสิ ตัวอะไรเอาอะไรมาฝากแม่เนี่ยฮะอะเคลียร์เคลียร์เคลียร์ ดูสิดูสิหงายท้องเลยตัวอะไรอ่ะ อืมเก่งแล้วจับมาได้อีกแล้ว ฮะหนูเก่งจังเลยลูก ทำไมหนูจับเก่งจังเลย ฮะหนูซนนะเปล่า <laughs> หนูซนมากกว่ามั้งจับอะไรมาโชว์แม่เนี่ยอะ เอาอะไรมาฝากแม่เนี่ย โอ้จิ้งเหลน นึกว่าตัวอะไรโอ้ยน้องสุดๆไปจับตัวจิ้งเหลนมาตัวใหญ่ด้วยนะเนี่ย โอ้ดูสิดูสิจิ้งเหลนตัวเบ้อเริ่มเลย แล้วจิ้งเหลนทำไมมันเป็นคอสีเหลืองอย่างเงี้ยแม่ไม่เคยเห็นเลย อืมน้องสุดสวย น้องไปสับจิ้งเหลนอะไรมาเนี่ยอืมคอเหลืองแม่ไม่เคยเห็นโอ้ตัวใหญ่ด้วยโอ้เล่นใหญ่เลยเล่นใหญ่เลย โอ้น้องสวยๆจับได้โอ้ตัวเบ้อเริ่มเลย โอ้โห ดูสิดูสิ โอ้น้องสวยๆจับจิ้งเหลนได้ตัวเบ้อเริ่มเลยโอ้ไปแหละ